เฮ้ยสวัสดีครับผมชื่อยูกิครับ ที่เปรองครั
どうもสวัสดีครับ
บสนิทกัน
เพรอนโตฮาเกเตรุเพรอนเด
เปรอง ที่ร้านแนะนำได้ไหมครับแนะนำเองได้
ได้ครับ ผมชื่อเพรอนนะครับเป็นอายุ46ปีนะครับก็อยู่เมืองไทยมาประมาณ20กว่าปี
ครับ โอ้ 20กว่าปีโอ้โหทำไมนานจังครูเป็นครูภาษา
นานแล้วแต่ ใช่ใช่สอนภาษาไทยก่อน
ไทยเนาะ ใช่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 
แล้วก็ฝากแปลบทแปล
ใช่ใช่ใช่
หนังสือ
หนังสือทำอะไรอยู่ทำอะไรครับ
อ๋อก็เป็นไทยหนังครับ
โอ้ไทยนางโอ้ดีครับดีครับโอ้
มาไทยหนัง ครับ <laughs> หนังไทย ก็ทำมาเป็น20กว่าปีเนาะก็ทำตั้งแต่อายุ
มีชื่อเสียง โอ้โห เออ
18 ก็อยู่ไอ้โยชิโมโตะเนาะ
อ๋ออ๋อ เออ โยชิโมโตะอ่าโอเคโออะไรเนี่ยโออะไรเนี่ย
ไปก็ อะไรเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นมาไทยแล้วก็ทำภาพยนตร์แล้วก็โฆษณา
ดีครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อโฆษณา
แล้วก็รายการทีวี
อ๋อ อ๋อดีมากดีวันนี้เรา มาที่ไหนครับที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ก็คือเป็นลาดพร้าว
ลาดพร้าวอ๋อลาดพร้าวอ๋อ
ลาดพร้าว 32
32อ๋อตอนนี้นะ ไปหาอาหารที่ไหนอ่ะอาหารอีสานดีใช่ไหมครับ
อาหารอีสานดีเนาะอาหารอีสานเป็นชิมชุมกินชิมชุมแล้วกันอาหารอีสานก็คือเป็นชิมชุมใช่ไหม
เนาะเนาะเนาะ ดีมาก สนิทกันต้องกินจิ้มจุ่มเนาะเนาะอืมดีมากโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาอาหารนะครับ
ไปนะครับ
น่าอร่อยจัง ครับสวัสดีครับครับนะสวัสดีครับครับ พี่เปรองคุยอยู่แถวนี้ใช่ไหมที่ลาดพร้าว
ครับ แต่ก่อนผมอยู่ที่สระบุรี
อ๋ออ๋อเหรออ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ไปที่โอซาก้าแล้ว
โอ้ตอนนี้อยู่โอซาก้า
ใช่ ตอนนี้อยู่โอซาก้าแล้วก็ยังทำงานกับเป็นคนไทย
อ๋อ อ๋อดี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 
ใช่อย่างเช่นทำถ่ายหนัง ทำโฆษณาแปลบท
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือว่าจะเป็นทีมงานเกี่ยวกับ
อือฮึ
ถ่ายภาพยนตร์เนาะ
อ๋อดีครับดีครับอ่า
ใช่ก็ไปไปมามา
เออเต็มมาก
ก็ครั้งนี้ก็คือมาที่นี่แล้วก็พักที่นี่ประมาณ2 เดือนโฆษณาของทางปีนี้ผมมี
ตอน อืม
ภาพยนตร์ออก
อ๋อดี
ภาพยนตร์เดือนตุลาหรือว่าจะ
อืม ตุลาเทมปราโน
ไม่ผมผู้ร้าย
ไม่ใช่หรอ <laughs> ไม่ใช่หรอ
อ๋อผมเป็นผู้ร้ายเป็นผู้ร้ายแต่ผมผู้ร้ายนะ
<laughs> ไม่ใช่เป็น <laughs> โอเคโอเค
ใช่
พี่เปรอง
ครับ
ผมอยากรู้ว่าพี่เปรองคุยเข้าโฆษณาที่ไทยอะไรบ้าง
ครับ อ๋อท่านแต่โฆษณาเลยก็คือเป็นชิเมโชไดที่เกี่ยวกับเป็นชาเขียวเนาะ
อ๋อ
僕もし目が欲しいよ。僕だって欲しいんだよ。僕だって欲しい。
อ๋อ
ชาเขียวก็น้องที่มาขอยอดใบชาหน่อย
อืม อ๋อ
นั่นคือโฆษณาแรก
เออเหรอ
ก็หลังจากนั้นก็
ชิเมโชไดใช่ไหม
รู้จักไหมครับ
รู้จักแล
รู้จัก้
วชื่อดังชื่อดัง
รู้จักแล้ว เกิดยังไม่ทันเป็นประมาณ20กว่าปีนะครับนั่นก็คือโฆษณาแรก
<laughs> เออเหรอ อ่าฮะ
โอ้น่าจะเป็นมากกว่า30กว่าเรื่อง
อ๋อเหรอโอเคมากอ๋อเสียบ
Nice.
อ๋อร้านชิมจุ่มตุมาแล้วนะ อ๋อพี่เปโรบรรยากาศดีนะ มีแนะนำไหม มีแนะนำไหมคะ
จิ้มจุ่มหมูหรือว่าเนื้อหรือทะเล
ดู เออ เนื้อก็ดีทะเลก็ดีเนาะ
ทะเลก็ได้นะ
อะไรก็ได้นะ
เดี๋ยวดูก่อน
ดีดีครับโอเค
อาหารก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะ
ดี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  พี่เปรอนชอบกินอาหารอะไรนะชอบอาหารอะไรที่สุด
อาหารอีสานแน่นอน
อาหารอีสานแน่นอนส้มตำดีนะ
โอเคส้มตำแล้วก็ชิมชุม
ชิมชุม
เอาเป็นชิมจุ่มก่อน
ดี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 เนื้อนะ
เนื้อนี่する
เนื้อนี่しよ
เนื้อ ก้อย
ก้อยเนาะ ดีครับ
ก้อย
ก้อย
ก้อยเนื้อเนาะ
ดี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 ก้อยเนื้อพี่เปรอนบอกใครหน่อยสั่งอะไร
ครับสั่งไปแล้วว่าชิมชุมเนื้อ
เออ อ่าฮะ
แล้วก็
เออ
ก้อยมะนาวเนื้อผมไม่คุยก้อยมะนาวนะถ้าสนใจ
ได้เออ
ก็ ทำหอยดองส้มตำ
อ๋อ
หอยดองปลาร้า
จิมมาแซ่บนะเออ
แซ่บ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 กุสิตายเว้ย <laughs> พริก2
เอ้ย
เม็ดไว้ก่อนแล้วก็ปลาดุกย่าง
โอเค
โอเค
ของอีสานแน่นอนเนาะโอเค
โอเคนะ อ่า
สียา ก้อยใช่ไหมครับ เอ้ยอร่อยจังน่าอร่อยจัง อ๋อ
จิ้มจุ่ม
ชิมจุ่มมือมาจากเนื้อ
เนื้อ
ดีครับดี พี่เปรอนจะทำましょう。
よしโอเคเอาส้มตำก่อนนะครับ
いただきます。เอาทำตัวนะโอเค
ส้มตำหอยดอง
โอเค
หอยดองก็คือเป็นหอยข้างในนะ
อ๋อ อืม
แซ่บกูเสียใจเว้ย Nice.
กินนะหอยดองหอยดอง
หอยดอง
อืม
แซ่บหลายใช่ไหม
อืมแซ่บหลายเลยอืมแซ่บหลายเลย
แซ่บหลายนะ
หอยดองนะ
หอยดอง
รสชาติเป็นไงบ้างอะไรนะเข้มข้นเข้มข้นนะ
เอาเยี่ยมก่อน
เข้มข้น ดีมากดีมากปลาร้าก็นะปลาร้าก็อร่อยนะ
ปลาร้า
fresh fresh มากเนาะ
ใช่
แซ่บหลาย กระเทียม
เวลากินก้อยก็จะมีกินกับพริก แล้วก็กระเทียม
อ๋อ เบียร์กับเบียร์ดีมากเลยเนาะ
อันนี้ก็คือที่ญี่ปุ่นก็คือเป็นผิดกฎหมายนะครับ
<laughs>
ใส่ปลาร้า
เออ
แล้วต้องกินกับขนมจีนก็จะเข้ากันมาก
อ่า ดีมากพี่เปรม คืออยู่ประเทศไทย20 ปีกว่าใช่ไหม
20 ปี
ปีกว่านะเดี๋ยว ชอบประเทศไทยอะไรบ้าง
คนไทยเนาะชอบคนไทย
อ่า อ่า
มันจะคุยแป๊บเดียวก็สนิทกันได้เข้าใจกันได้
อ่า ใช่ใช่มาก
บรรยากาศผมก็ชอบทุกอย่างเนาะประเทศไทยสบายสบายไม่ต้องซีเรียส
อ่ะ ทุกอย่างเนาะ อืม มาแล้ว ชิมจุ่ม time ですよ
โอเคเอาเลยนะครับใส่หมด
เอาเลย
ใส่หมดเลยนะ
หมดเลย
ไม่ใส่ปากเหรอ
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ปากดิ
ผักกาด
เอาแล้วก็ผักบุ้ง
วุ้นเส้น เต็มจังโอเค
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
สบายสบาย
สบายสบายนะ
สบายสบายได้ โอเคชิม
พี่ปองสึกหรือยัง
สุกแล้วน่าจะสุกแล้วนะ
น่าจะสุกแล้วนะโอเคโอเค
อ๋อ
ดีดีดีโอ้น่าอร่อยจังเฮ้ย
คิดว่าได้แล้ว ได้เหรอโอเคชิมแล้วครับ
จับ เราจะยังไง
โอเคแซ่บแซ่บ
โอเคเซฟนะ
แซ่บไหล
เซฟได้นะ
แซ่บดี
ดี ดีครับ
เฮ้ยคอยมากอาหารอีสานเฮ้ย
เอ้ ย <laughs> ดีพี่น้องโอเค yes อืม อืม good good นะ อร่อยมากเลย อืม เจ็บแน่ๆ อืม โอ้โห ฮัลโหลพี่น้องอิ่มหรือยัง
ครับ สวัสดีครับก็กำลังดี
กำลังดี
จริงๆแล้วผมเป็นนักแสดงนะครับก็ถ้าสมมติ
นักแสดง เออ
ดูแล้วติดตามหาชื่อเปรอนยาสึนะครับ PERON
อ๋อ เออ
YASU
อ๋อ
เปรอนก็คือเป็นภาษาสเปนิชเนาะเป็นหัวหลาน
เออ อ๋อเหรอ อ๋อ <laughs> เข้าใจแล้ว
เปรอนภาษาไทยก็คืออาจจะเป็นเป
เป๊ะ
รอน
เออ
มันเป็นความรู้สึกร้อนๆจะเปะให้อะไรเนี่ย
อ๋อ
ภาษาญี่ปุ่นก็คือมาเป็นเปรอนเปรอนอะไรเนี่ย
อ่ะไปลอง ใช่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 เข้าใจแล้วเข้าใจเออเออ
อารมณ์เสียงก็น่ารักก็เลยผมตั้งชื่อเปรอน
โอเค
ก็คือเป็นชื่อนักแสดงนะครับ
โอเคโอเค
เปรอนก็คือปีนี้จะออกเรื่องหนึ่ง
โอ้
ก็เกี่ยวกับเป็นพระยังไม่บอกนะว่าจะมีเป็นยังไง
เหรอ เออ โอเค โอเค
ก็น่าจะเป็นเดือน11ก็จะเป็นปีหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับ
เกม
Netflix นะ
อ้าวเหรอ
Netflix Original
โอ้เก่งมาก
เดี๋ยวตอนนี้กำลังถ่ายอยู่
เออโอเคโอเค
ก็ประมาณถ่าย2 เดือน
เออ
ตัดต่อเสร็จปุ๊บจะออกเป็น
โอ้เกมดีครับเกมมากนะเนี่ยเดี๋ยวจะถ้ามีสนใจก็
Netflix นะครับ ครับ
เช็คที่เปลอนนะเปลอนยัสุเนาะ
ก็ เป็นรอยาซูนะครับ
โอเคครับ
ก็ยังไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเคยินดีที่ได้รู้จักครับじゃあ皆さんまたね。
แล้ว
See you next time นะคะ
สวัสดีครับ
กินชิมชุมด้วยกันนะบ๊ายบาย。